ว่ามา
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ <laughs> คือพี่เว้ยช่วงเนี้ยอยู่ๆก็แบบเซียนปลาส้มปลาส้มที่ไม่ใช่แบบปลาส้มแบบหมักดองปลาส้มแบบปลาแซลมอนเหรอเงี้ยก็คือเซียนมากแล้วก็แต่ช่วงเนี้ยมันแบบรายได้มันก็คือไม่ค่อยได้ตอบโจทย์อะนะทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานหนักนะเพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้มาแต่การที่เราจะเอาไปกินปลาแซลมอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบ เราอยู่ได้อาทิตย์นึงเลยนะเว้ยการกินบุฟเฟ่ต์มื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปซื้อข้าวปั้นได้ปลาส้มมาแล้วก็กินเลยก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าข้าวแน่นมากถือว่าไอ้กล่องนั้นนะ99 บาทที่เขาลดราคาประมาณ6ชิ้นน่ะถือว่ากินแทนข้าวได้มื้อนึงเลยนะเพราะว่าข้าวเขาอัดแน่นมากที่อยากกินน่ะก็คืออยากกินปลาเว้ยปลาก็คือแผ่นบางบางเฉียบเลยนึกว่าผ้าอนามัยเสร็จก็ปลอบใจตัวเองพี่แพรก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากกินทำไมไม่ไปซื้อนู่นนี่โน่นอะไรเงี้ยพี่บอกว่ามันแพงมันต้องแบบใช้เงินเยอะนู่นนี่โน่นอะไรเงี้ยแบบโอเคไม่เป็นไรอันเนี้ยมันพอหายากได้ก้มแก้มไปได้เว้ยสักพักพี่ก็คือ search ปลาแซลมอนเว้ย Facebook เดี๋ยวนี้มันรู้เว้ยพอ search เพจหนึ่งอะมันก็แนะนำเพจถัดไปเพจถัดไปเพจถัดไปจนแบบต้องวาง Facebook แล้วไปอ่านนิยายแทนเพื่อที่จะได้หยุดออกมาจากปลาแซลมอนเว้ยแต่ก็เคลียร์กับพี่แพรแล้วแหละว่าเดือนหน้าไหมเดือนหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเดือนหน้าเราค่อยแบบกินไหมเมื่อเช้าเว้ยตื่นมาสิ่งแรกที่เปิดดูคือปลาแซลมอน โอ้ร้านนี้ถูกจังนะเดี๋ยวดูซิ พี่แพรเว้ยเขาก็คือลืมตามาเห็นพี่ปกติพี่แบบเดี๋ยวนี้เวลาตื่นจะไม่ค่อยจับโทรศัพท์เพราะว่าจะลุกออกไปซักผ้าทำอะไรก็ตามกลายเป็นว่าวันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อดู Facebook ที่เกี่ยวกับปลาแซลมอนเพราะว่าเหมือนแบบมันเหมือนเราเข้าใจเลยนะว่าที่สมัยก่อนที่ในการ์ตูนที่มันจะเขียนว่าแขวนรูปปลาทูแล้วก็คือกินข้าวกับน้ำปลาเพื่อให้รู้สึกเฮ้ยนี่พี่เป็นเหมือนกันเลยพี่คือเสพปลาแซลมอนเพื่อรู้สึกว่าโอเคเราเหมือนเราได้กินเราได้ซึมซับมันแล้วเราจะได้ลุกไปทำงานเว้ยพี่แพรวสงสารบอกไป เธออยากกินขนาดนั้นเธอก็ไปสิวันนี้เขาก็เลยจะพาพี่ไปกินปลาแซลมอนที่ร้านชินคันเซ็นไปเป็นบุฟเฟ่ที่สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่วิกตอรี่ฮับใช่ปะนั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยอยากไปแหละแต่ดีใจแบบน้ำตาไหลปิ๊งๆเลยรู้สึกว่าแบบพี่แพรวเขาก็แบบ ใส่ใจเรานะ แต่กัน ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนมาเราติดปัญหานิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาโซนนี้กลายเป็นว่าที่จอดรถจอดยากพอสมควร ก็แนะนำมารถไฟฟ้าจะดีกว่าก็ลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็เดินลงมาตรง วิกตอรี่ฮับขึ้นมาชั้น3เป็นห้างใหม่มากที่ห้องน้ำ ไม่ประทับใจแต่อะเราไปดูว่าเรามากินนะเรามากินนี่นะคะเป็นชุดที่พี่เลือกนะคะเป็น Gold Refill 499 บวกบวกก็คือมันจะมีบวก VAT 7% กับน้ำอีก39 บาทก็เลือกได้พวกน้ำอัดลมพวกอะไรเงี้ย ทำไมถึงต้องกิน499เพราะว่ามันมีซาซิมิเว้ยกับมีหอยนางรมเว้ย มันมีราคาแบบ299ด้วยนะแต่มันจะไม่มีซาซิมิเว้ยมันจะมีเป็นแค่แบบซูชิแล้วก็เป็นข้าวด้งถ้าสมมติว่าไม่ได้ชอบกินปลาดิบเลย ไอ้299น่าสนใจ ราคามันจะ300กว่าบาทมันจะมีพวก ไข่หวานปูอัดอะไรเงี้ย ซูชิก็กินซูชิก็คุ้มเลยนะ299อ่ะแล้วก็กินเป็นพวกท้องปลาแซลมอนทอดอะไรเงี้ยกินไปของกับแกล้มมีหมดแต่พอมันเป็น499เนอะมันจะมีที่น่าตื่นตาตื่นใจคือมันจะมีหอยมันก็จะมีสาหร่ายพวงองุ่นเนาะมีอันนี้ด้วยอ่ะปลาหมึกที่มันเป็นทาโกยากิอ่ะที่เป็นแบบซาซิมิแล้วก็เป็นพวกกุ้งชุบแป้งทอดหัวปลาแต่พี่ก็คือมาเน้นโซนนี้หลักๆนะจ๊ะโซนปลาดิบ <laughs> สั่งไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
แกเนื้อดูดีมาก ช้อนเข้าหน้าพี่เวปไปเลย ความละลาย
ความรัก โอเค อันนี้หลังจากเนี้ยพี่เวปจะเป็นเสียงพากย์เนอะเนื่องจากว่าลืมใส่ไมค์เสียงแย่มาก อันเนี้ยมันจะเป็นหอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่อยู่ในบุฟเฟ่ต์499 ความสดเหมือนแบบหยิบขึ้นมาจากทะเล หอมหอมทะเลเหมือนไปทะเลเลย แล้วก็นี่คือฝ่ามือพี่นะคะ วิธีกินจริงๆอะมันจะต้องมีเครื่องเคียงพวกกระถิน ที่เนี่ยมันไม่มีเขาจะมีแค่น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถือว่ามันก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ หอยสดมาก หวาน แล้วก็ กลิ่นทะเล ชอบที่นี่อีกอันหนึ่งเพราะว่าที่เนี่ยเราสามารถสั่งซาซิมิของปลาแซลมอนที่เป็นส่วนท้องได้เลย ปกติอะถ้าไปร้านอื่นอะเราจะต้องบอกพนักงานว่าเราอยากได้ส่วนท้องของปลาแซลมอนใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเราสามารถสั่งได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องมองหน้าพนักงานที่แบบอะไรเรื่องมากอะไรนักหนา แต่ ที่อื่นๆอาจจะมีนะที่แบบสั่งเป็นแบบท้องปลาแซลมอนแต่ที่พวกพี่เคยไปในราคาประมาณเนี้ยมันไม่ค่อยมีร้านไหนที่แบบเปิดให้เราสั่งซาซิมิปลาแซลมอนส่วนท้องอย่างเดียวเลย ถือว่าประทับใจ แล้วก็อันเนี้ยพี่ชอบตรงนี้ว่าตอนเนี้ยที่เราสั่งอะที่เราได้กินบนโต๊ะเนี่ยมีอะไรมาแล้วบ้างอะไรยังขาดเราก็คือเรียกพนักงานได้เลยพวกพี่โดนไปคนละ573 บาท